สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์คนราศีธนูค่ะ คนราศีธนูนะคะก็คือ ผู้ที่เคยผูกดวงนะคะจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด ได้ลัคนาราศีธนูหรือคนที่เกิดในช่วงของวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะก็สามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ ปี 64 นี้นะคะ ดาวราศีธนูไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมาย การเงินที่เคยมีปัญหามาเมื่อ 2 ปีก่อนทุกวันนี้ก็จะมี เข้ามาอย่างเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่า ไม่เข้ามาอย่างหวือหวาแต่ก็ยังเข้ามาแบบสม่ำเสมอนะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่เราลองดูย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนนะคะคนราศีธนู โดนดาวเสาร์บาปะเคราะห์ ดวงนี้นะคะทับที่ลัคนา หมายความว่าก็จะมีความทุกข์เรื่องการเงินมีความทุกข์เรื่องสุขภาพมีความทุกข์เกี่ยวกับพี่น้องนะคะหรือเพื่อนๆฝูงๆสังคมที่ คบอยู่ ก็จะมีเรื่องมาให้ปวดหัวอยู่ตลอดเวลา แต่ตอนนั้น ตอนนี้นะคะเมื่อประมาณปี 64 นี้ นะคะปีพ.ศ. 2564 ดาวราศีธนูไม่มีเรื่องเหล่านั้นแล้วค่ะเพราะดวงดาวได้มีการโคจรย้ายราศีไปแล้วนะคะเมื่อช่วงถอยหลังกลับไปเมื่อประมาณปี 6263 นอกจากว่าดาวเสาร์จะทับลัคนาราศีธนูแล้วยังมีดาวราหูค่ะเล็งลัค ของคนราศีธนู เสาเล็งลัค เสาทับลัค ราหูเล็งลัค แน่นอนค่ะราหูอยู่ในภพคู่ครอง ถ้าคู่นั้นนะคะ ดวงไม่สมพงกันมีเกณฑ์การเลิกกันค่ะ แล้วก็เจ้าชะตาก็อาจจะไปมีคนใหม่ แต่ถ้า ดวงของทั้งสองคนสมพงกันมันก็จะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นค่ะ ถ้าคนใดคนหนึ่งต่างคนต่างก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลและต่างคนต่างก็มีความอดกลั้นซึ่งกันและกันก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ จิราก็อยากให้ทุกๆราศีเลยนะคะเมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆแล้วรู้สึกว่าเรามีความทุกข์ ที่แบบเราจะทนไม่ได้ขอให้อดทนและมีสติค่ะทุกอย่างย่อมมีเงื่อนของเวลา ทุกอย่างต้องมีการผ่านไปมันจะไม่ใช่อยู่ตรงนี้แบบจีรังยั่งยืนนะคะเหมือนคนราศีมิถุนกับราศีธนูค่ะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปแล้วก็จะไปเจอสิ่งดีๆในวันข้างหน้านะคะตอนนี้อย่างที่บอกนะคะคนราศีธนูไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะคะไม่ว่าเรื่องการงานการเงิน ครอบครัว ก็ ไม่มีอะไรเสียหายนะคะแต่ช่วงกรกฎานั้นให้ระวังนิดนึงนะคะก็คือเรื่องคู่ครองอาจจะคุยกันมีความคิดที่แตกแยกกันบ้างนะคะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันทำไมอ่ะไม่รู้เรื่องทำไมต้องขัดทำไมต้องมันจะมีคำว่าทำไมอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องสงสัยค่ะ ไม่ต้องพูดค่ะ ถ้าอธิบายได้อธิบายถ้าอธิบายไม่ได้ไม่ต้องพูดเลยค่ะ บางครั้งสิ่งที่เราเงียบก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา อมน้ำไว้นะคะเชื่อจิลาเวลาจะทะเลาะกันต้องอมน้ำค่ะรับรองได้ผลแน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะ คนราศีธนูนะคะจิราก็ อวยพรนะคะให้คนราศีธนูเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะรับรองมีอีกของแถมนะคะสำหรับคนราศีธนู ปี 65 ไปเลยนะคะ มีเกณฑ์จะได้อะไรที่ ใหญ่ๆโตๆพอสมควรอย่างเช่นได้บ้านได้รถมีการตกแต่งบ้านซื้อของมีค่าให้อะไรประมาณนี้นะคะลองดูนะคะว่าจิราจะพยากรณ์ถูกไหมรอไปปีที่ 65 ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้จิราด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ